ไม่เอาแล้ว ไม่เกี่ยว ไม่สนใจ การเมืองทำไม ใครจะมีปัญหา การเมืองวันนี้เราเป็นรัฐบาลทำหน้าที่ให้ดีที่สุด
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อน และเวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อน แล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อน และนี่คือท่าทองซาวของแท้ปะกูนั่งมองดาว ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาว แต่กูจำไม่ท่าทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือท่าทองที่มาฟัง
ทีแรกผมก็คิดว่า รัฐบาลมาจากการเลือกตั้งที่บอกว่าตัวเองเป็นประชาธิปไตย สุดท้ายผมว่าสู้รัฐบาลคสช.ไม่ได้ บอกเลยว่ายังห่างไกลกันเยอะ